เสียงเขียดฮ้องปานฝนตกใหม่พี่น้อง ฮ้องสนั่น ขับทุ่ง มันตื่นเต้นฝนตก ฝนตกสองมื้อแล้ว บรรยากาศดี พอฝนตกแล้วบรรยากาศ เย็นสบาย แต่มื้อแลงก็รอลุ้นอยู่ น่าสิตกแฮง เนาะ พอสังเกตเบิ่งเมฆ <coughs> สิได้ลงไปยามโต่ง มื้อนี้ก็ตกไปหลายรอบแล้วเด้ แต่ว่าตกบ่แฮง ฝนตกรินปล่อยๆ สวัสดียามเย็นท่านผู้ชม เถียงยายลี คือเงียบมิดซีรี บ้านเฮา ค่ำมาแล้วคือกินข้าวแล้วก็นอนโลดเด้ สองทุ่มสามทุ่มนี่ถือว่าดึก
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
ได้อิหยังกิน
ป่นกบ
ป่นกบ นึ่งหยังซะนี่
หนึ่งดอกแค
เอา ทางนั้นกินทางนี้ยังนึ่งอยู่
สบายด
บ่แม่นอิ่มแล้วบ่
ี โอ้ยเราครั้งก็ย่างแต่เดี๋ยวพักเขา หนึ่งปลาไว้
นั่นแหละจังว่ากินแล้วจังมานึ่งนำหลัง อาหารช่วงนี้ก็ ป่นกบ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาเจ้าไปเลี้ยงกบได้เด้พี่น้องเพราะว่ามันแดดตั้งแต่ดน
ได้เขาผู้ใด
มันแดดแล้วพัดนี้ฝนมาตกเทื่อเดียวเนาะกบมันเลยออก
เราก็ได้อยู่คืนหนึ่งหาหก
ตาจ้อยค่อยเกือบโลพุ่น
เขาบอกเชิญแห่งหลาย
เจอในสามโล
ป่นกบหนึ่งดอกแคท่านผู้ชม เป็นอีหยังที่มันเอ่อ
แบบมัน
แซ่บ
มามาพี่น้อง
<coughs> นี่ อยู่กันสองเฒ่า
อืมต้องหาบ่แป๊บ
บ่แป๊บยังบ่ทันมา
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงเด้อ ฝนตกเนาะ
แต่ว่าบ่าวหมีน่ะอยากป่นปลาดุก
อืม
ป่นปลาดุกกับนึ่งผักลวกผักจั่งซี้นึ่งดอกแค
บ่ทันมีติ ว่าไปแล้ว
เนาะ ปลาก็ยังบ่ทันได้ลงโต่งพี่น้องเอ้ย น้ำแห้ง
ก็ก็ว่าได้ป่นปลาดุกนะแซ่บ
อืม
ก็ไปตึงมันก็ได้อยู่เพราะได้ปนได้ปลาดุกสี่หาตัว
ได้หน่อย
มันก็ตัวน้อยตัวใหญ่เลย
ถ้าไปเชิญก็ถือฟองตัววานปล่อย หน่อย
แม่น้องเมยก็บ่แม่นอ้อมกบบ่ กบเอามานำตาเตี้ย กบก็พอดีกินเด้พี่น้องส่ำนี้
อืมพอดีกิน
ประมาณสองนิ้วสามนิ้วบ่ใหญ่เกินเด้ บางคนก็สิมักต้มส้มเนาะ
เอามันใหญ่แล้วก็ต้มสมอ้อมไปแล้ว
กันอยากได้ตัวใหญ่นั่นคุณเด้อ เขามาเกาะนะตัวใหญ่ สามสามดิ้นสี่ดิ้น
ก็ห้องเชิญมาเนี่ย
บ่าวแป๊บอ่าไปใส่เบ็ดช่วง น้ำขอนเมื่อกี้นี่ก็ได้หลายอยู่เด้
มันก็ได้โลกว่าแล้วมึงนะ
ได้โลกว่า
กินเบิด
มาแล้วก็ต้มสม
<laughs> ปิ้ง
อืมนี่
ยามกบก็กินกบ ยามปลาก็กินปลาบ่แม่นมาแล้วบ่
โอ้แม่ พายรถอย่างเดียว
รถชั่วโมงก็ใช่
เขามาแต่ไส มาแต่บ้านบ่
มันใช้ลงมาที่ให้มันเสาเลย
ไม่ใช่
ลงนักกินไม่เสา เธอถามว่าฝนจะตกที่ลุงให้ไปใส่เบ็ด
อาหารบ้านเฮาโอ้ยสิไปใส่ได้ใส่น้ำเต็มให้เต็มคันไปแล้ว
ทุกใบเลยนะ
อืมไปแล้ว
แถวนั้นเหือแอนเนี่ยนะ
เออ พาไปใส่เบ็ด
อืม ตกอยู่มันยังบ่แห้งว่ะ เดี๋ยวเธอไปมันโคบลำลังอยู่เพิ่นแม่งความลุง มันบ่แห้ง
ฝนตกแต่ว่าพากันไปใส่เบ็ดเด้อคู่แฝด
อืมกว่าจะไป
น้ำสิท่วม บัดมื้อมันแห้งบ่คือบ่ไปอะ
ว่าจะไปแต่วานนี่ วานนี่ลุงว่าฝนจะตกได้ตอนเที่ยงคืนเนี่ยลุงจะไป มันสิแห้ง
เหมือนสิพาไปเยี่ยงเบ็ดอีกบ่
เธอก็บอกไป เมื่อนี้หามมาอยู่ไปไว้
อืม จะไปปักช่องที่บักกี้
อืม บ่ได้ไป
ไหนแหลนไปก็ไป
ไปเอาไอ ไอมาสู่เอา อาหารยายลีวันนี้ป่นกบ กับหนึ่งดอกแคนั่นเอง ท่านผู้ชม
ทางกระถินปิ้งบางดินไม้
กินง่ายๆ อาหารจานเดียว
จะว่าเอายกมาตัวดินนะ
สิกินยังวะ ถั่วดินไผนี่
นี่ลี่นะ เราไม่อยากต้อง
อืม
ก็เอาก็ ครับ ไป
บ่แม่นเน่ามันเน่าบ่ละบอกพ่อใหญ่ไข่
บ่ หาหามันจะตายมันถึงผลแต่ผลซ้ำมันก็ขึ้นไหม
ฝนตกหลายก็จะตายอีกเด้มัน
มันขึ้นไหมแล้วมัน
แดดหลายก็จะตาย
แม่นอันใดก็บ่ดีจัง
ถั่วดินท่านผู้ชม
มื้ออื่นจะหาหมองตาก
เยลี เขาจะเอามาเคาะมาแลกเข่านี่ถั่วดิน
เพราะเขา
แล้วเขาเดือนสิบสอง
เออบ่ได้เอาตัวนี้บ่
บ่
บ่ ถ้าเอาตัวนี้พอก็จะให้ทุกคน ทุกคนเอาเดือนสิบสอง
เพิ่นก็อยู่สองเถ่าเพิ่น เดี๋ยวจะไปดูคู่แฝด พากันไปใส่เบ็ดกบมื้อนี้นั่น คู่แฝด ต้นกะ หึมาใส่ ดัมมี่ มาซิมอนก็มาปาลี สงสัยสิพากันไปเยี่ยงเบ็ดเด้อบัดนี้ใส่เบ็ดแล้ว ดูท่านผู้ชม กำลังกินข้าวกันอยู่ ฮัลโหล
จ้า
อ้าว ก็เดี๋ยววันนอนแล้วทั้งนี้พอยังกินข้าวอยู่
กินข้าวมาเลยกินข้าว
ได้อิหยังกิน
ตำถั่วแล้วก็ปิ้งปลา
โอ้ยพี่น้อง มาดูอาหารเถียงคู่แฝด ตำถั่วกับปิ้งปลานั่นเอง
สบายดีพี่น้อง
ปลาอีหยัง ปลามื้อนั้นน่ะบ่
ปลาพ่อกูเคยตึกตั้งแต่พอแหละแต่มื้อนั้นแล้ว
เอาคืออยากพากันไปใส่เบ็ดบ่ซิมอน ฝนที่บ่ตกค่ำดิ ไปใส่เบ็ดป่ามันสิได้ใส่เบ็ดกบซะละเออใส่เบ็ดกบมันสิใส่เบ็ดป่าน้ำท่วม
คนตก
บ่ได้พากันไปเยี่ยงบ่ ไปกินข้าวแล้ว
มามากินน้ำกินผักน้ำกัน
อาหารของนางวันนี้ ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
ตำมักทั่ว
จีหนัง
จีหนัง
เลิศแล้วค่ะจีหนังปิ้งปลา
อาหารก็ซ้ำนี่แหละ รอบเด็กสงสัยฝนสิตกอีกอยู่
ต้องใช้ตกกบเก่าไหม
มืดทึมๆ แต่มันสิตกช่วงประมาณดึกๆพี่น้องประมาณตีหนึ่ง
อืม
เมื่อคืนนี่ก็ตกประมาณตีหนึ่งคิดว่า เออป่าสิลงโตงหลายน้ำสิ ล้นให้ล้นคัน แค่ตกเขิมเฮิมอยู่เลยตอนตีหนึ่ง
มันมาเฮิง
บัดยามมื้อเช้ามาฝนลิน
มันแห้งหนักมันแห้งอะไรแล้วมันทำมันอะไร
มันนานเต็มเนาะ
อืมน้ำเต็ม น้ำเต็ม เริ่มที่ไหล
คันตกแห้งอีกมื้อแลงก็สิ ปลาลงโต่ง
ที่เดียวห
มันฮอดฤดูมันลงกันเด้พี่น้อง มันรอแต่ฝนอย่างเดียว
เดือนเก้าเดือนสิบ ทำไมหนอนอะไรเดือนสิบแล้ว
ไปใส่เบ็ดจักหลังบ่นี่ มันมีหม่องใส่อยู่ติ คืออย่าฝนตก
หกสิบแปดละ
หกสิบแปดหลัง หายประมาณสิบหลัง ไปใส่ยามได้หายยามนั้นเบ็ดก็ดีบ่แม่นหายย้อนอันเขาลักเด้ เจ้าของหลง พอใส่เบ็ดกบมันปักไปหม่องใดอันเป็นตาใส่ก็ใส่ บ่คือใส่เบ็ดป่าเด้
พอสิไปให้เอาอยู่
มันใส่ไปตามอ่าหม่องสีแห้งๆแน่ เขาไปเลี้ยงกบเมื่อคืนนี่ได้ว่าซั่น ผู้ละสองโลสามโลเขาขายกิโลละร้อย
ผู้แฝดบอกว่านอนบ่ฮู้เมื่อ
อ้าว
หากบ่ได้ปลุก
ข้อยรู้เมื่ออยู่ตอนฝนตกมันตกประมาณตีหนึ่งอะ
ฝนตกเตอะๆว่านอนบ่ฮู้เมื่อเขาว่า
พี่น้อง ขนาดหลังคาต่ำๆนี่นะ ฝนเริ่ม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 นอนบ่รู้เมื่อ
อยู่เที่ยงมึงขับไปนะ
เขาอ้อมกบแกงกบ
อืม
ยายลีก็ป่นกบ
กบกะปิมื้อเช้าน่ะที่ผู้แฝดไปใส่มือก็อาจจะ
กินส่ำนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่า หรูหราและอาหารบ้านเฮา ปิ้งปลาตำบักถั่ว
ยามเกี่ยวข้าว ตำมักถั่วปิ้งเขียดเนาะ
โอ้ยคันโปนฝนตกหลายมื้อเนี่ย เห็ดออกได้บัดนี้เพราะมันแดดเด้
อืม
รอลุ้นว่าเห็ดหยังสิออก
ฉันเอาเห็ดปวกหน่อย
แม่นข้อยสงสัยว่าสิเป็นเห็ดปวก รอบนี้
ออกรอบนี้รอบสุดท้าย
บ้านเฮาก็กินไปตามธรรมชาติเนาะ ยามเห็ดก็กินเห็ด ยามปลาก็กินปลา ยามกบก็กินกบ นี่แหละ
กินแบบนี้นะจะสิหายัง
เอาเมื่อกี้พากันมาไสมาแต่บ้านบ่
อืมเมื่อเอาเข้า เอามา
เมื่อข้าวสาร ใกล้สิเปิดเทอมแล้วซิมอนพอใจ ยังอีกบ่กี่มื้อ ได้เสื้อผ้าหรือยัง
นั่งค่ะ
ยังบ่ทันได้ซื้อชุดนักเรียนอยู่พี่น้อง คันอ่าคันฝนบ่ตกจักมื้อสิพาไปซื้อ
ทาง
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
อืม
ยี่สิบสามบ่
อืม
เนาะ ยังอีกแค่ บ่กี่มื้อเด้วันที่หนึ่งก็เปิดเทอมแล้ว สิได้พาไปหาซื้อรองเท้า กางเกง เสื้อนักเรียน กระเป๋าอุปกรณ์
ตักน้อยโพด
เข้าโรงเรียนกระทรวงนี่ก็ฝนตกเด้อบัดนี้
ฝนตกไปทางเปื้อนเข้าไป
ทางเปื้อนเที่ยวยาก หน้าแล้งพัดขี้ฝุ่นไง่ง่อง หน้าฝนพัดเละตุ้มเป๊ะ
อย่าลบนะยามเปื้อน
โอ้ยว่าอะไรข้อยขี่รถมามื้อเช้านี่ก็ เกือบตาย
ทางเปื้อนเปื้อน
ทางเปื้อน มันแปลว่าฝนทางกระตกเด้ ทางมันลื่นเละตุ้มเป๊ะ
มันผัดบไดเอ็ดเลย เอาไปเปื้อนให้จ้ะ
อาหาร
ตัวหน่อยโพด จืดมันตัวนะ ยาอะไรสิมัน
กินข้าวแล้วสิพากันไปเยี่ยงเบ็ดเด้อบัดนี้ ใส่เบ็ดกบไว้ ถ้าใส่อันมื้อนั้นเบาแป๊บใส่ช่วง น้ำขอนน่ะได้หลายเด้กบ
แม่น
ได้เป็นโลกว่า ถ้าน้ำอ่าฝนตกแบบนี้น้ำมันเต็มไร่เต็มคันมันก็บ่ค่อยมีหม้องใส่ดอก นอกจากไปหาใส่แถวนาเหือเขาเจ้า ใส่ตามน้ำแห้ง
ฝน ฝนตกมันมันจะเงี้ยเอาขนาดนั้น ตักเอามากินโลด ต้มถั่วดิ
ต้มถั่วดินติ
ที่ถั่วดิ
ยายลีฮุบใส่ถุงให้ข่อยถุงหนึ่งอะ เอามาซีมซิมอน
เอาไปหัวหน้าชิมละ
ต้มถั่ว
มากิน ห่อใส่กระตุก มามา
ถั่วดินต้มท่านผู้ชม ในมันแก่อยู่ปะ
ตกแก่ตรง
อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน กินถั่วต้มท่านผู้ชม กลางเว้นไปเลี้ยงงัว บัดเปิดเทอมแล้วก็เข้าโรงเรียนบัดที่นี่ สิเป็นพ่อกับแม่ได้บัดเลี้ยงงัว เปลี่ยนกัน ต้มถั่วดิน แต่ห้องยายรุ่นน่ะขุดเบิดแล้ว เห็นว่าเพิ่นสิปลูกใหม่อยู่ ปลูกก็พอดีแหละเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ คือขุด
หักแล้วก็หักปลูกยาม ปลูกเป็นจับยาม
ไปใส่เบ็ดสองคนเนี่ย
อาจไปยามกันพ่อไปน้ำ จะไปบ่ได้ มันมีในตื่นไปตื่นอยู่
เสียงเขียดฮ้องสนั่นเต็มท้อง มันตื่นฝนตก
อืมมันบ่ได้ตกแต่โดน
มันบ่ตกแต่หึงแล้ว
บ่ได้ตกแล้วก็ตกตลอด
มันบ่ได้ตกแล้วก็
บ่ได้หยุด
ตกจนไปบ่ได้เละตุ้มเปะ
อืม
บัดนี้แดดแล้วก็พุ่นแหละจนแห้งจนกลับมาตกอีกทีหนึ่ง
ตั้งแต่มันถาตกไปเกี่ยวเขา อือ
แนวมัน
<laughs> แนวมันบ่
เกี่ยวข้าวยังได้ตกยามนั้น
ได้อย่างนะเกี่ยวเขา
มีปีที่แล้วเนาะบ่ได้เกี่ยวข้าวตากฝนแต่ละปีสู่ปี
อืม
ข้าวจนออกงอกคาต้น
คนมาละ
ยังอีกเจ็ดมื้อแปดมื้อก็ เปิดเทอมแล้วท่านผู้ชม พังเบิ่งครับมันแดดมื้อใดสิพาเด็กๆไป ซื้อของ ทางเปื้อนช่วงนี้ออกบ่ได้
ขนาดรถจักรยังเป็น
เบือนตาย
โอ้โห ตกก็ตกพอดีเปื้อนเลยบัดโอ้ย
ทางประทางแดนทางดินเหนียว
อืม สุดเส้นทาง
พี่น้องจ๋าได้มาในกระเสียมลาพระจากเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ เดี๋ยวครูแฝดก็จะไปเยี่ยมเบสต่อ ไปแล้วพี่น้อง
สบาย
สบายดี ขอยบ่ไปแล้วไม่ค่อยย่าน
เอา หัวหน้าใหญ่หยังเกินหัวหน้าบ่ได้
ย่านกระสือ ฝนตกจังสี่กระสือมันออกหากินกบกินเขียด เขียดห้องแซวแซวอยู่
เห็นไผเห็นไผว่าไผกันยังเวทบ่
เอา ซูเมอร์นี่บ่แม่นว่าเลยพี่น้อง แต่ว่ายังดีอยู่ถ้าเป็นสมัยตะกี้ ว่าแต่ฝนตก ออกโลด
ไปห้อง
แม้กระทั่งเถียงกัน คนอยู่ใกล้ๆก็ยังมา บ่ย่านคนมัน
เดี๋ยวนั้นใส่ไฟฟ้าเนาะ
ซุมื้อน่ะกระสือมันย่านคน คนหลายกว่ากระสือ
<laughs> ไปสวดสวด
แต่ส่วนส่วนแม้กระทั่งเฮ็ดยังไปเยื้อง เยื้องเฮ็ดก็บ่กล้าไปย่าน มันอยู่ป่า หมดลิบลิบไป เดี๋ยวพอโวมาวัดห่วย
ตื่น
ตื่น หัวก็ไป
บ่มีทางแล่นคือทงหน้าเด้
ใจกับหัวก็เป็นยัง บุฟเฟ่
บ่ย่านนี่ซิมอน
ได้
อย่าง
คันเว้านะย่านอยู่หัดคันไปแล้วไป เขาพาไปเยี่ยงนี่ไป